สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่สื่อทุกคนสวัสดีครับ หน้าเป็นเงาเหรอฮะ ราหูอมเหรอฮะไม่นะ หรือว่าเราอย่างนี้หนูไม่ได้
อ๋อมันตกเหรอ
หรือว่าอย่าง
อ่า วันนี้ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีครับผม ของเราทั้งสองคน เพราะว่าเป็นการ ไม่เป็นวันสำคัญที่เรา ทำ photobook มาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองครับผมซึ่งครั้งนี้ก็ตามคอนเซปต์ Be Closer นะครับผมใกล้ชิดยิ่งกว่าเดิม
ครับ
ซึ่งดูทาง X มาก็เห็นรูป ที่แบบเราแบบว่ายังไม่ได้เห็นมาก่อน ซึ่ง เหมือนหิวข้าวอ่ะหนู
ฮะ
หืม
เหมือนจะกินแก้มหนูอะไรเงี้ยเออ
เฮียเห็นคนเดียวผมยังหนูยังไม่เห็นเลยแฟนๆเอามาลงครับ
ตามคอนเซปต์ ใช่ เพราะว่าครั้งครั้งนี้ก็จะเป็นที่แฟนๆได้แบบ photobook แล้วก็เห็นรูปต่างๆในเล่มครับผม
ได้ข่าวว่ามีความพิเศษมากๆเลยครั้งนี้เพราะว่าเราแบบทำกันแทบแบบทุกอย่าง
อืม
ใช่ ลงทุนกันเองแล้วก็คิดคอนเซปต์แล้วก็สลับกันถ่ายด้วยครับผมใช่
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์เป็นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
คอนเซปต์ก็ นี่เลยครับ ZeeNuNew Be Closer ครับอย่างเอ่อเล่มแรกเมื่อปีที่แล้ว ก็ จริงๆก็มีความใกล้ชิดแล้วแหละครับแต่ว่าคอนเซปต์ปีนี้ มันมันจะยิ่งใกล้กว่าเดิมครับเพราะรู้สึกว่าแบบหนูกับเฮียก็รู้จักกันมานานพอสมควรแล้วนะนี่ก็ใกล้จะ ใกล้จะสา
สามปีบวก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 
สามปีตอนนี้สามกว่าแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
แต่อายุเรายังเท่าเดิมครับยังเด็กเหมือนเดิม
นานแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็นานแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบนานๆทีให้แฟนๆได้แบบว่าเห็น moment ที่มันใกล้ชิดใกล้ชิดกันเยอะๆก็น่าจะน่ารักดีครับเพราะปกติอย่างถ้าเกิดว่านอกซีรีส์จะไม่ค่อยได้แบบใกล้ชิดให้แฟนๆใกล้ชิดกับเฮียให้แฟนๆเห็นขนาดนี้แต่พอเป็นรูปนิ่ง มันใกล้มากเลยครับจะดูตรงนี้เลยเหรอครับ
หนูหนูเขายังไม่ได้ถามอะไรเขาถามเฉยว่า closer ประมาณ
อ๋อ
Closer แค่ไหน
ไหน
closer แค่ไหน
จะแสดงให้ดูหรือว่าจะพูดให้ดูให้ฟังนะ
โอ้ยจริงๆตอน
ครับ มันไม่เห็นภาพหรอกครับ
จริงๆไปดูไปดูในเล่มครับผมจริงๆแบบว่าตอนที่เราถ่ายอยู่ก็แบบว่าหูแบบว่าใกล้มากแล้วมันมีความแบบ
เขินไหม
เขินเขารู้สึกว่าน่าจะ
เหมือน
มันใกล้แบบว่าหลายอารมณ์มากครับผม
มันเหมือนถ่ายซีรีส์เลยอะครับ
อ่ะถ้า
ก็ถ่ายพรีเวดดิ้งนะ
ก็หลายคนก็พูดหลายคนก็พูดว่างั้นนะครับผม
หมายถึงหลายคนพูดว่าอะไรนะคะหลายคนพูดว่าเหมือน
แฟนๆจะเขียนว่า มันดูเหมือนจุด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 เอ๊ะเราก็คิดในใจเหมือนอะไรวะหนูก็เหมือนเฮียกับหนูไง
เหมือนงาน
เอ
<laughs>
อ
และที่สำคัญก็คือทำลายสถิติของปีที่แล้วด้วยก็คือปีนี้ห้าสิบล้าน
โอ้
โอ้ก็แบบตกใจเหมือนกันครับตกใจมากเลยแต่ว่าอันนี้ก็ดีใจมากๆด้วยครับจริงๆตอนแรก
ตกใจ
ก็ถ้าถ้าถามว่าคาดหวังไหมมันก็แอบคาดหวังนิดนึงว่าแฟนๆจะแบบอุดหนุนมากน้อยแค่ไหนครับก็อยากให้แฟนๆซื้อไปเก็บกันไว้เยอะๆอยู่แล้วครับแต่ก็จริงๆสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อไว้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับไม่โกรธด้วยเพราะแค่แบบ จริงๆที่แฟนๆสนับสนุนแล้วก็ support เราอยู่ทุกวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับแล้วก็ยอดขายที่ก็เยอะมากๆในปีนี้ด้วยครับขอบคุณ
อืม
มีกี่พันหน้าคะมีกี่พันหน้า
ทุกคนเลย
โหยถึงพันหน้าเลยฮะ <laughs> มีหลายหน้าครับเพราะว่าแพ็กเกจของเราดีมากเราตั้งใจทำมากเพราะว่าเราอยากให้ดูมีอะไรมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นของที่เรา gift ไว้ข้างในหรือว่าหน้าปกหรือว่าคุณภาพกระดาษ รูปต่างๆหรือว่าคอนเซปต์ในการเรียงรูปจาก
ใช่ครับ
ใช่จากแบบว่าทางทีมว่าจะวางรูปยังไงให้มันมีความหมายอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอีกเล่มหนึ่งในชีวิตของเราทั้งสองคนที่ได้ให้ทุกคนเก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยฮะเรารู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบว่า
ช่วยกัน
support ไม่ว่าจะเป็นแฟนอินเตอร์หรือว่าแฟนชาวไทยนะครับผมโซนนานุชาวไทยทุกคนที่ support ก็ อยากให้มีเก็บไว้แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่า ทุกคนแค่ support เราไม่ว่าจะ ผลงานของเราไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แชร์หรือต่างๆเนี่ยมันก็ดีแล้วครับผมแล้วแต่คุณทรัพย์ของทุกคนเลยซึ่ง จริงๆเดี๋ยวแอบยืมของเพื่อนคนที่อุดหนุนไปดูก็ได้ครับผมไม่ก็ไปขโมยของเพื่อนก็ได้
ขโมยเลยเหรอเฮีย
ขโมยเลย
เอาแสดงว่าเราไม่ได้เก็บเอาไว้ให้ของตัวเองเหรอ
มีมีเล่มที่แล้วก็มีเล่มนี้ก็มีฮะ
เก็บครับเรื่องที่แล้วยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยครับ
เราเราใช้แบบเวลากระบวนการเยอะนานไหมคะสำหรับกว่าที่จะออกมาเป็นตรงนี้เลย
เฮ้ยจริงๆมันก็ใช้ พอสมควรอยู่ครับก็ไม่ได้เยอะมากก็ไม่น้อยไปครับผมเรารู้สึกว่าเราก็ต้องปรึกษาว่าหนูอยากทำแบบคอนเซปต์แบบไหนเสื้อผ้าสไตล์ไหนจริงๆเราก็มีปรึกษาทางค่ายด้วยเพราะทางค่ายก็ช่วย
อืม
support ครับผม
ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้เราบอกได้ไหมว่าแบบใครเป็นคนแบบเสนอคอนเซปต์ไอเดียไหนเพราะว่ามันมีแบบหลายอย่างมากเลยในเล่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้สักนิดสักหน่อยอะไร
ตั้งแต่เหมือนปีที่เราเคยพูดไว้ว่าเราอยากทำ photobook ที่แบบว่าสลับกันถ่าย ใช่
จริงๆเล่มนี้มีสลับกันถ่ายด้วยครับ
ใช่มีสลับกันถ่ายด้วย
สำหรับการถ่ายด้วย
ใช่แล้วตอนที่แบบสลับกันถ่ายก็เราก็ถ่ายเองจริงๆครับเฮียก็ถ่ายเฮียปกติเฮียถ่ายเก่งอยู่แล้วครับเฮียถ่ายสวยแต่ตอนนี้ผมถ่ายอ่ะ
เออเหรอ ไม่เก่ง
มันแบบปกติผมถ่ายรูปไม่ค่อยสวยแล้วก็บอกเฮียว่า
ก็เลยจับนี่หนู มุมนี้โอเคน้องเฮียก็เสร็จ
เฮียล็อกไว้เลย <laughs> ผมก็มีหน้าที่แค่กดกดเฮียก็
มีล็อกด้วยแล้วก็หนูก็ถ่ายเองด้วยครับผมใช่
โพสของเฮียไป ก็เป็น
และที่สำที่สำคัญนี่คือครบรอบจำนวนสองปี
อืมน่ารัก
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยก็สองปีไม่ได้ไม่ได้น้อยเลยนะครับผมรู้จักกับเฮียมาก็สามปีนิดๆเองคุณซนอยู่มาแบบเรียกได้ว่าอยู่มาตั้งแต่อยู่มาเกิน ครึ่ง ครึ่งทางของ
หนูหนูรู้ไหมว่ารู้จักเฮียมาตั้งแต่เฮียสมัยเลขสองเป็นสามแล้วเนี่ย
ของเรา <laughs> อ๋อมันคาบเกี่ยวพอดีนะ
โอ้ยแก่เวอร์
ไม่แก่
อ่าไม่แก่
ครับก็อยู่กับซนๆมาสองปีสองปีแล้วดีใจที่ทุกคนแบบยัง
ครับ
support ถึงทุกวันนี้ครับ
ใช่รู้สึกว่าระยะเวลามันก็แบบนานแล้วเนาะคือแบบว่าแฟนๆก็ยังแบบ support เราทั้งสองคนเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติมากที่ มนุษย์คนเราแบบว่ามันจะเข้ามาแล้วก็หายไปนะฮะแต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าทุกคนแบบว่า support เราแล้วก็สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นผลงานเดี่ยวหนูหรือเฮียหรือว่าผลงานคู่กันนะครับผมซึ่งตรงนี้เรารู้สึกแบบดีใจมากๆ
มันมีวิธีอะไรที่ทำให้เขาแบบอยู่กับเราแบบว่าได้แบบนานๆแล้วก็ยังแบบ
อืม
เออวิธีอะไร
ยังไม่ลดลงเลยอ่ะเออมันมีไหม
ไหนหนูลองพูดดิวิธีอะไรมัดใจสนๆ
หรือแบบ
ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกวันนี้เขายังอยู่กับเรา
หรือว่าหนูหนูใช้หน้าตาเป็นอาวุธ
อ่า
ก็อืม
เฮียไหม
อันนั้นเอออันนั้นตบคุณได้
ฮะ
น่าจะ
หรือเปล่าอันนั้นอ่ะ
ทำไมหน้าตาหนูมันทำไมครับ
เป็นอาวุธไง
ทำไมมันดีเหรอ
ก็ถ้า
เออช็อตแรงมากเลย
ถ้าหน้าตาหนูไม่ดีใครจะมาชอบหนู
อ่า
อ๋อ
เออก็เหมือนกันกับกันใครถ้าหน้าตาเฮียไม่ดีใครจะมาชอบเฮีย
อ๋อแล้วหนูหน้าตาดีไหมครับ
เออ แล้ว แล้วพอมาอยู่ด้วยกันทั้งสองคนมันก็ยิ่งทวีคูณความดี
เอ้า อ่ะแล้วหนูหน้าตาดีไหมครับ
ดีครับดีดี
อ่า
ต้องการอันนี้ใช่ไหม
เอ๋
ต้องการอันนี้แหละครับ
ใช่ยิ่งรู้จักยิ่งแบบว่าแกล้งเดี๋ยวนี้
วันนี้จะมีความพิเศษอะไรให้แฟนๆบ้างคะวันนี้
จริงๆมันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นงานแบบ ฟรีสไตล์เนาะฟรีสไตล์ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า มาเจอพวกเราทั้งสองคนเราก็พูดเรื่อยเปื่อยในตามสไตล์ของเราทั้งสองคนครับผม
ใช่ครับเหมือนเป็นงานที่แบบว่า รวมจริงๆงานนี้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับใช่ก็เหมือนเป็นงานที่มานั่งเมาส์กับแฟนๆน่ะนานๆทีจะได้แบบมี
ใช่
moment ได้คุยกับแฟนๆเยอะเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่สายไปแล้วก็คุยไป
ใช่แล้ววันนี้ก็แฟนๆน่าจะมีของเล่นอะไรมาให้เล่นเยอะเลยครับ
ใช่ใช่ prop คือเยอะมากเลยนะข้างนอกอะตอนนี้เขาเตรียมมา
หรอฮะ
รอดูเลยครับ
อ่ะ
<laughs>
ต้องเลือกแล้วล่ะ
เลือกอันนี้
ต้องโชว์หน่อยแล้วล่ะ
นี
ใช่ในโชว์
แล้วก็อยากจะ
่
อ่ะ
รู้ว่าคือเรา ชอบอันไหนกันบ้างอ่ะ
ภาพไหน แล้วภาพไหนที่แบบว่าผัดกันถ่ายอย่างนี้
อืม
กลางหน้าออกมาเลย ว้า
ว้า
ว
ว
วายวายวาย
อันนี้หน้าหลัง
เอาหน้าไหนดีล่ะครับ
อันนี้หน้าแต่ผมชอบคอนผมชอบคอนเซปต์นี้มากสวยมาก
สวยทั้ง อันเนี้ยสวยมากเลยครับเหมือน
ใช่
เหมือนอยู่เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอ่ะ
อารมณ์มันหนูตกสวรรค์มาไงเหรอ
มันสวยอ่ะ
ทำไมลืมตาแล้วมาเจอเทวดาเหรอคะ
ไม่ โอ้ย เก๋อะครับคิดได้ไงอะ <laughs> ชอบอ่ะ
เก๋
ชอบ ชอบอะไรคะ
ชอบ photobook ครับ
มีมีรูปไหนที่แบบว่าผัดกันถ่ายอันไหนที่อยากจะโชว์ หนึ่งไหมคะเผื่อใครแบบ ไม่ได้ไม่ได้ครอบครอง
อยู่ตรงนี้ไง อันนี้ที่เฮียถ่ายอันนี้ที่
อ๋อใช่ใช่
อันนี้ที่เฮียถ่ายผมครับ
อันนี้ที่เฮียถ่าย เออแล้วก็จับแล้วก็
นี่ เฮียก็จะถือกล้องแล้วก็จะแบบว่าจับ
พี่ซีใช้อะไรถ่ายคะ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่ฮะ
เอานึกว่าถ่ายนึกว่าใช้ใจ
น่ารักมากเลย
อันนี้ใช้ฟิลเตอร์ไหนถ่ายน้องคะ
ฮะ
เออฟิลเตอร์ไหนคะ
ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ก็น่ารักครับผม ไม่ใช่ฟิลเตอร์แต่ใช้ Photoshop
และอะไรไหนคะอะไร
อ่ะรูปไหนที่น้องถ่าย
รูปไหนที่น้องถ่าย
น่าจะชอบเล่มนี้
ที่หนู ที่หนูถ่ายให้เฮียจริงๆชุดเนี้ยก็ก็มีที่หนูถ่ายให้เฮียอยู่นะ
จริงๆก็แอบดู
ชอบอันที่มันมีผ้าห่มผ้าห่มอะ
ชอบอันที่มีอ๋อผ้าห่ม
คอนเซปต์หมอนอิงครับคอนเซปต์หมอนอิงก็ต้องมีแบบผ้าห่ม
นี่ไงผ้าห่มผ้าใช่เซ็ตผ้าห่มนี่
นี่นะอยู่ตรงนี้ หนูเพิ่งเห็นแน่เลยหน้าเนี้ย เฮ้ยหน้านี้ไม่ต้องเปิดให้ใครดู
ไม่เปิดให้ดูหรอกครับ
เก็บไว้
นี่ อ่าเดี๋ยวให้ดูรูปนี้นะ
เราอ้วนมากเลยอ่ะ เออเออเออใช่นี่หนู
นี่ อันนี้ผมถ่ายครับ
นี่
ไม่ต้องโชว์ก็ได้หนู
อ้าว
อันนี้คอนเซปต์อะไรคะอันเนี้ย
อ้าวอันนี้สวยอ่ะ อันนี้แบบว่า
เฮ้ยเปิดค้างนานไปแล้ว
เอาเปิดนานไปเหรอ
เอาแล้วเขิน
อันนี้เหมือนตอนที่อยู่บ้านแล้วตอนแบบเพิ่งตื่นหรือว่ากำลังจะนอนก็ได้ครับ
อ่านี่คือแสดงว่าตื่นมาแล้วหล่อเลยอย่างนี้
รอเลยครับคนอะไรก็ไม่รู้
อวยไปงั้นแหละหนูอะ
ผมก็พูดไปงั้นแหละครับ
แต่ก็จริงนะแต่ก็จริง
แล้วแล้วไหนที่แบบ
ไม่แก้ด้วย
ล็อกกล้องให้น้องกดอย่าง
นี่อยู่เล่มอยู่เล่มนี้
รูปไหนรูปไหน
ผมเห็นเล่มนี้อยู่ที่ชอบแต่จำไม่ได้แล้วว่าหน้าไหนเพราะมันไหลหน้ามาก
เดี๋ยวหนูช่วยหา ส่วนใหญ่ที่เราสลับกันถ่ายก็จะมีอันเนี้ย
โอ้ไม่คิดว่ารูปนี้แบบ ส่วนใหญ่จะอยู่เล่มนี้ครับ
ก็คืออมยิ้มตลอด
เห็นเห็นแล้วแบบ <laughs> ผมยิ้มอะไรก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยหน้าไหนอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ ผมเปลี่ยนแล้วครับผมเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยอันอันนี้น่ารัก บางทีเราเลือกรูปไหนเราลืมแล้วเหมือนกันเนี่ยเพราะมันเยอะมาก
ถ้าที่ล็อกมุมน่าจะเป็นชุดแรกไหมครับหรือว่าอันนี้เหรออ๋ออันนี้เฮียถ่าย
นี่นี่นี่ด้วย อันนี้น่ารักครับคอน
เอ้ยน่ารัก
คอนเซปต์แบบว่าอยู่บ้าน
อันนี้น่ารักมากเลยครับ
อยู่บ้านกันหมดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นสายตาแบบไหนคะน้องนิวสายตา
สายตาแบบไหนอะ
หนูทำหน้าอ้อนสิ
เออ
ไหนขอขอขอท่านี้สักท่าสักท่าหนึ่งได้ไหมคะ
สมมุติว่าเป็น อันนี้เหรอครับ
อ่ะสมมติเอาเฮียเอานู่นสมมติสมมติวางหนังสือหนูแล้วหนู
สมมติอ๋อสมมุติมีหนังสือ
ทาน
อ๋อ
ถ้าอย่างถ้าอย่างนี้นี่ขอสามคำสำหรับ photobook เล่มนี้หน่อยสิ
สามคำสำหรับ photobook เล่มนี้
อุ้ยผมมีครับ
เออ
ยิ้มแก้มปริเลย
อ่าของผมเอา
พรีเวดดิ้ง
หืม
อืมเฮียหนูเหมือนแล้วกัน
ฮะ
ฮะเหมือน
เอาเหมือนอะไรต่อไปก็ทุกคนก็ไปเติมคำในช่องว่างเองเออ
อืม
อ่ะอ่ะฝากงานของเราหน่อยเลยค่ะตอนนี้อะไรยังไงถึงไหนกันแล้วบ้าง
อืมอ่าหนูก่อน
ครับก็อ๋อตอนนี้ผลงานใช่ไหมครับก่อนอื่นเลยก็ฝาก photobook ของเราสองคนด้วยนะครับเป็น photobook เล่มที่สองของเฮียกับหนูครับก็ลงทุนกันเองเลยแล้วก็ได้ค่ายดูมันดีมาช่วยทำด้วยครับก็แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราสองคนที่คิดคอนเซปต์ต่างๆใช่ครับก็ฝากทุกคนอุดหนุนด้วยนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
แบบกระแสตอบรับดีมากอาจจะมีเล่มสามก็ได้เล่มสามจะเป็นคอนเซปต์แบบไหน
อืม เล่มสามไม่มีหน้าเฮียกับหนูละถ่ายวิวกันเอง
แล้วจะมีคนซื้อหรอ
ได้ไหม จะมีคนซื้อไหมอ่ะมีดิเพราะว่าเราถ่ายหนูตั้งใจถ่ายแล้วเฮียก็ถ่ายไง
แต่มันไม่มีหน้าเรานะ
หน้าปกอ่ะหน้าปกมีหน้าเดียว
ไม่หนูหนูไม่ซื้อ ไม่หนูว่ามี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มีหน้าเราหน้าเดียวไม่ไม่ซื้อ
โอเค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 
ครับก็ฝากด้วยนะครับนี่เลยส่วนผลงานอื่นๆก็
ใช่
ถ้าเป็นอ่ะ
อ่ะซีรีส์เรา
ซีรีส์ใช่ไหมครับโอ้ยข้ามฟ้าเคียง
อืม ล้านวิวแล้วปีเอ่อ
ล้านแล้ว
trailer ใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนจะหนึ่งล้านวิวประมาณแบบช่วง
บวกบวกหนึ่งจุดห้า
สิบ ประมาณตอนสิบวันครับตอนที่หลังจากปล่อยไปแล้วก็ดีใจที่แบบแฟนๆยังรออยู่ครับเพราะว่า จริงๆโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆมากๆเลยจริงๆนิ่งเฮีย นิ่งเฮียก็หาว่าซื้อว่าลงทุนแล้วครับเรื่องนี้ลงทุนลงทุนเยอะกว่าเยอะเลยครับใช่แต่ว่าเรื่องนี้ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะเปิดกล้องอย่างเป็นทางการแล้วครับอีก อีกไม่นานจริงๆตอนนี้ก็ plan plan ไว้บ้างแล้วครับแต่ว่าช่วงช่วงนี้แล้วก็หลังจากนี้เราก็จริงๆมีอีกหลายโปรเจกต์เลยแล้วก็บวกกับยังมีซีรีส์เรื่อง
ใช่ไม่นาน
Zomvivor ด้วยที่กำลังถ่ายอยู่ครับก็ยังไม่ปิดกล้องเลยได้อีกสักพักเลยครับเพราะว่าคิวด้วยเรื่องคิวด้วยแล้วก็ความละเอียดแล้วก็แบบ production ก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่ก็เลยต้องใช้เวลานานเหมือนกันครับอยากให้แฟนๆรอข้ามฟ้าอยู่ครับยังไม่อยากให้แบบ
ใช่
ทิ้งพวกเราไปไหน
คิดว่าน่าจะแบบ ปลายปีนี้เนาะหนูเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเวิร์กช็อปบ้างครับบางทีเราแบบไม่ได้ลงทุกอย่างก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนเพราะว่า process แต่ละงานแบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็ได้นักเขียนของข้ามฟ้าเป็นแบบคนที่เคยเขียน Netflix ป่ะหนูใช่ไหม คนที่เขียน Netflix มาด้วยก็เดี๋ยวดูกันว่าบทจะ
อืม
change หรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนจากตัวนิยายขนาดไหนให้มีความตื่นเต้นหรือว่าอรรถรสในการดูมากขึ้นครับผม
แต่เห็นแบบแฟนๆก็ชอบกันเยอะเลยนะครับผมก็ชอบ
ชอบไหม พี่ๆชอบไหมฮะ เออชอบ
ชอ
<laughs> ชอบคนเดียว
บ
ใช่
ชอบ
อ่ะ แอบถามสงกรานต์ที่ผ่านมานิดนึง
อะไรฮะ
สงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะไปสาดน้ำอะไรยังไงกัน
สงกรานต์ที่ผ่านมา ก็มีไปทำงานครับเราไปทำงานกันสองวันแล้วก็มีไปเล่นน้ำด้วยกันวันหนึงแล้วก็ผมกลับบ้านครับ ใช่
อ้าว
หึ
แค่นี้เหรอครับ
อ้าว
<laughs> โอเค
เออ
ส่วนผมก็ปีนี้เหมือนได้ออกมา เหมือนเสียงแมวเลย
สิ่งนี้แม่
<laughs> ที่เสียงแมวจริงอะ
จริงๆเหมือนปีนี้ผมได้ออกมา เรียกว่าเปิดโลก
เออ
ครับเพราะว่าปกติผมมันไม่ค่อยไม่ได้ไปสายเที่ยวเท่าไหร่ปกติสงกรานต์ก็จะไปกับครอบครัวทุกปีเลยไม่ก็อยู่บ้านครับแต่ว่าปีนี้ออกมามางานแบบ
อืม
festival ออกมาเล่นน้ำครับใช่เฮียก็มาด้วย
แล้วก็เห็นได้ไปเล่นน้ำกันด้วย
ใช่มีหลาย
เมลอนเหรอ
แก๊งดูมันดีด้วยฮะ
อ๋อใช่ครับมางานที่สามย่านแล้วก็เต้นเมลอน
ใช่
ล่อนโชว์เลยครับ
มีหลายคนเต้นเมลอนเต้นเมลอนโชว์ตอนสัมภาษณ์ทั้งนั้นเลยนะ ไม่รู้วันนี้เราจะได้
คนไหนฮะคนไหน
อุ๊ยหลายคนมาก
หลายคนเหรอนี่น่าจะมีหนูคนหนึ่งละอ่ะไปหนูไป
ฮะ หลายคนก็ต้องมีเฮียด้วยสิ
จะได้สักนิดสักนิดนะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ทันได้เห็นเลยอ่ะ
เอาเลยล่ะครับ
ได้นะ
ทุกคนลองให้ฟังไหมฮะ
ยังอยู่สงกรานต์อยู่
กลัวทุกคนบอกว่าเมื่อเห็นแล้วเราจะไม่ชอบเราอะสิ มันมีหลายสื่อ
ต้องมีคนร้องนำไหมครับ โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
ร้องแบบ
เอาเลย
<laughs> ร้องขึ้นมาเลย
ยังไม่ ไม่ไม่ถึงหนึ่งวิเขาร้องเลย
โอ้ย
ร้องยังไงอะหนู
เมรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอนเมรอนเมรอนเลย
เออ
ปิดหน้าด้วย
ปิดหน้าด้วยไม่ได้ปิดเราไม่ได้ปิดหน้าเราขายของอยู่หนู
เขินเขิน
โอเค ไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว
จบแบบนี้เลยฮะ
ยังไม่หมดเลย
ทำไมดาราจะไม่มีอะไรอีกเหรอ
อ่า
เฮ้ยแต่ผมอยากพูดอีกไหมครับ
อ๋อดูขายของหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มีแค่ไฟอย่างเดียว
อยากฝาก อยากฝากซิงเกิลด้วยอะครับ
ใช่
ฝากให้หมดฝากให้หมด
ซิงเกิลสามครับใช่จะมาแล้ว
สี่ด้วย
สี่ด้วย
ยังยังให้สามก่อน
สามก็มามาแล้วครับก็อีกอีกแป๊บหนึ่งก็ใกล้จะปล่อยแล้วครับวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วอีกไม่นานเกินรอเป็นเพลงที่เพราะมากๆวันนี้ เอ้า
เอาพออยู่แล้ว
อ่าพอแกงแกงแกง
พอครับแบบจริงๆ เอ่อจะเรียกว่ามั่นใจไหมไม่รู้แต่ว่าเปิดให้แบบวันที่ถ่าย เอ็ม วี พี่ๆก็ชมว่า เพราะมากเลยครับใช่ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วเป็นเพลงที่ เป็นแนวที่ทุกคนที่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับ ใช
ต้อง spoil นิด่นึงละ
เฮียการันตีไหม
ผมเหรอ
เราฟังคนแรกอยู่แล้วนะ
ผมบอกเลยว่าเอ้ยผมฟังเพลงที่สามที่สี่แล้วครับผม เพลงที่ห้าก็เหมือนแบบนิดๆแซมๆมา
ไปยันห้าแล้วสามจะไม่ปล่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ซีเลิกขิงกี่โมงคะ
อะไรนะ
เลิกขิงกี่โมงดี
มันดีจริงครับผมถ้าว่าบอกว่าไม่ดีก็ไม่ดี ถ้าบอกว่าเพราะก็บอกว่าเพราะถ้าเพราะมากก็บอกเพราะมาก แต่เพลงต่อไปเพราะมากฟังแล้วรู้สึกแบบ พูดได้ไหมนะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหัวใจ อ่าให้ไปคิดเองว่าอยากใช้คำพูด
มันมีอยู่ในเพลงหนูด้วยเหรออันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ท่าหนู แต่ความรู้สึกเขารู้สึกเป็นหัวใจแบบ
เพลงอกหักหรือเปล่า
มันกินใจ
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่พอครับ
ใช่
อยากให้ทุกคนรอฟัง
แต่บอกเลยว่าเพลงเฮียก็ไม่น้อยหน้า
อย่างเงี้ย
เพลงเฮียเป็นอย่างนี้เลย หัวใจ ยิ่งกว่า
ของพี่ซีจะได้ฟังเมื่อไหร่ยังไง
เร็วๆนี้ฮะ เร็วๆนี้ตั้งนานแล้วเนาะแต่ก็ พยายามเลือกเพลงที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นสไตล์เรามากที่สุดครับผมจริงๆพยายามอยากให้รู้สึกว่าเราลองแล้วเข้าปากมากที่สุดแล้วก็สบายมากที่สุดฮะเรารอติดตาม
แล้วมันมีคำถามจากทางบ้านซิงเกิลคู่
บ้าน
จากทางบ้าน
บ้านไหนอะครับ บ้าน
บ้าน
แถวๆนี้
เคยเคยแอบคิดว่าอยากร้องเพลงคู่หนูแต่ เราไม่มีบุญคู่หนูหรอกแบบว่าร้องเพลงคู่อะหนูเก่งไงเขาเป็นศิลปินระดับโลกไปต่างประเทศโอ้โหใครจะไปกล้า
เอ้า ที่ผ่านมาเรา
ต้องเรียนแบบโอ้โห
เอ้า ที่ผ่านมาเราก็ร้องด้วยกันไม่ใช่หรอ
ไม่แต่เรารู้สึกว่างานอีเวนต์ไงหนูแต่ถ้าศิลปินจริงๆอ่ะอีก step หนึ่งมันเป็นอีก feel หนึ่งไงแต่เป็นเกียรติฮะถ้าเรามีซิงเกิลเราก็เต็มที่ครับผม
เราก็เคยมีเพลงคู่กันนะ มีซิงเกิลไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่แบบว่า ซิงเกิลแบบจริงๆจังๆไง
ก็ต้องมีสิครับ
อ่ะ
มีแล้วค่ะ
เดี๋ยวกลับไปคุยกันก่อนครับ <laughs> ก็กลับไปคุยกันก่อน
เราค่ะฝาก
สุดท้ายเนาะ
ครับ ก็ฝาก ZeeNuNew ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก photobook ด้วย แล้วก็ฝากทุกผลงานเราหลังจากนี้เลยนะครับ ก็มีให้ติดตามไม่ว่าจะเป็นผลงานคู่ของเราทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็ผลงานเดี่ยวของหนูของเดี่ยวของเฮียนะครับผมก็ฝากด้วยเราก็จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมให้ทุกคนแบบว่าชื่นชอบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็ฝาก support ทุกอย่างเลยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะหนูไม่พูดอะไรหรอ
ก็เฮียพูดครบหมดแล้ว
นิดนึงคำเดียวคำเดียว
ฝาก ZeeNuNew ด้วยครับ